ขณะที่นายธนาไชยประสิทธิ์หัวหน้าคณะนักกีฬาไทยเรานะคะได้เดินทางไปให้กำลังใจจุฑาธิปมณีพันธุ์นักปั่นทีมชาติไทยค่ะที่ตอนนี้ฝึกซ้อมช่วงโค้งสุดท้ายอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะสำหรับเจ้าบีจุฑาธิปมณีพันธุ์นักปั่นสาวทีมชาติไทยยังคงปักหลักฝึกซ้อมในเส้นทางที่ใช้ในการแข่งขันจริงค่ะก็จะลงแข่งขันในกีฬาจักรยานประเภทถนนนะคะซึ่งเมื่อวานนี้โค้ชตั้มพันจ่าอากาศเอกวิสุทธิ์กสิยพัฒน์ผู้ฝึกสอนได้วางโปรแกรมให้บอกว่าให้ปั่นเบาๆรอบทะเลสาบรอบละ สิบสี่ กิโลเมตรทั้งหมด ห้ารอบด้วยกันค่ะ รวมระยะทางที่ปั่นเมื่อวานนี้ เจ็ดสิบ กิโลเมตรแล้วก็วางโปรแกรมวันนี้นะคะเป็นโปรแกรมปั่นยาวประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรเป็นการซ้อมใหญ่ในเส้นทางจริงด้วย พร้อมกันนี้นายธนาไชยประสิทธิ์หัวหน้าคณะนักกีฬาไทยได้เดินทางไปเยี่ยมและให้กำลังใจกับจุฑาทิพย์รวมถึงโค้ชวิสุทธิ์ที่ยามานากาโกะจังหวัดยามานาชิใช้เวลาเดินทางจากกรุงโตเกียว สองชั่วโมงครึ่งเลยค่ะก็บอกนะคะบอกว่าขอให้ฝึกซ้อมเต็มที่สู้ให้สุดความสามารถเพื่อทำสถิติของตัวเองให้ดีที่สุด สำหรับจุฑาทิพย์จะแข่งขันวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้ค่ะเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาตามเวลาบ้านเราใช้เส้นทางจากมูซาชิโนโนโมริพาร์คไปทะเลสาบฟูจิเข้าเส้นชัยที่สนามแข่งรถยนต์ฟูจิสปีดเวย์ระยะทางรวมที่จะแข่งขันทั้งสิ้น หนึ่งร้อย